ว่ามีความสงสัยในดินฟ้าอากาศอยู่ บ่กล้าสิซักจีวรนั่นนะ เห็นอยู่บ่ยาเหลือง เอามาจ้ะ เอามามันเอาผ้าปกไว้ มันบ่เห็นที่บาด มื้อนี้แล้วบ่พลาดแล้วมื้อนี้ สิได้ซักจีวร ทำความสะอาดผ่านนะ แต่ว่าทางในหม้อหนังสือนั่นบ่ทันผ่าน ทางนอกผ่าน ทางในหม้อหนังสือบ่ผ่านญ้อนอิหยัง มันขี้เกียจมันเป็นจุดนั่น บ่เอาตีนเหยียบผ้า จำถูๆมันจั่งออกหั้นนะ ถูผ่านไปเลยมันบ่ออกนะ <laughs> ผ่านไปเลยมันบ่ออก มันมีขั้นตอนมีลำดับของมันเด้ การทำความสะอาด บ่แม่นว่ามันก็ฝึกบ่ยากดอก ทำที่สูงก่อน จั่งมาทำที่ต่ำหั้นนะ ถ้าเราสิปัดที่สูง อย่างเรามีโต๊ะ มีอาคารเตียงจั่งซี้ ปัดกวาดทางบนก่อนเรียบร้อย แล้วก็จั่งมาปัดกวาดทางลุ่ม ใต้เตียงใต้นั่น เป็นเก้าอี้ เป็นนั่นนี่ มันเคลื่อนที่ได้ จับยกขึ้น เคลื่อนที่ออกซะก่อน จั่งปัด บ่เบิ่งบ่ ทำความสะอาดห้องเรียนเนาะ มันถูกสอนมาแต่เป็นนักเรียน บ่ได้ว่าสิไปทำงานก็จั่งสิสอนสิบอกเด้ เห็นบ่ ขนเก้าอี้ขึ้นตั้งโต๊ะไปเบิดตั๊ว จั่งปัดห้องเรียน ถูห้องเรียน แต่ก่อนนี่มันยากเติบเด้ ทำความสะอาดห้องเรียน อาคารเรียน เป็นไม้เนาะ เป็นไม้ บาดมันก็ได้รับอิทธิพลจากวัดวาอารามมา การทำความสะอาด เห็นบ่ ต้มเทียนลงพื้น โรงเรียน ผ่าบักพร้าวหลอดเป็นเคิ่ง เป็นสองเฟือง ถูโรงเรียน <laughs> เด็กน้อยถูโรงเรียนนะ ทำความสะอาด จัดเวรทำความสะอาดห้อง ทำความสะอาดส่วนรวมนะ วัดกุฏิหอฉันเพิ่นก็หลังบักใหญ่สมัยก่อนบ่ได้อยู่เป็นห้อง เป็นกุฏิเป็นหลังผู้ละหลังน้อยๆคือสมัยคุมื้อนี้ดอก กุฏิหลังเดียวเพิ่นเอิ้นหอฉันน่ะ อย่างบ้านโนนโนนน่ะ มีหลายห้องเด้อยู่หั่น พระหลายก็นอนห้องละสองรูป พระน้อยก็นอนห้องละรูป แป้นปูไม้จิกอย่างดีพู้นแหล้ว ต้มเทียนเดะล่ะ ต้มเทียนจักเขาต้มด้วยวิธีใดดอก ก็บ่เข้าใจคือกัน คือจั่งมันมีกลิ่นน้ำมันก๊าดนำ <laughs> ถูบาดนี้ เหลี่ยมม่องๆ บ่ทันมีดอก น้ำยาขัดไม้ ที่ออกสีให้มันงามมันเหลี่ยมบ่มีดอก อาศัยกาบบักพร้าวนี่ล่ะถูเอานะ คุมื้อนี้อาคารโรงเรียนก็บ่ค่อยมีอาคารไม้แล้วบาด ถ้ามีอาคารไม้เขาก็มีโรงแร็กโรงหยังแบบงาม มันพื้นมัน ถูก็มีไม้ดันฝุ่น มีน้ำยาถูต่างหาก บ่ได้ยากคือเก่านะ วิชาทำความสะอาดนี่ ถ้าเราคิดย้อนกลับไป เราเป็นเด็กน้อยนักเรียน มันก็ได้มาแต่พู้นแหล้ว ขั้นพื้นฐานมันนะ ได้มา มาบวชเป็นพระมันก็สอนลักษณะเดียวกันนี่ล่ะ เอาไปใช้นำบ้านนำเรือนเฮานำ เห็นบ่พวกบ้านสองชั้น ก่อผนังปูนทั้งลุ่ม มันก่อผนังก่อนจั่งมาเทพื้นบาด นานวันไปมันก็มีรอยแยกระหว่างขอบผนังจั่งซี้ล่ะบาด ม้วนตู้เสื้อผ้า ม้วนสิ่งของผ้าแพรวางติดผนังนั่น เพิ่นบ่ได้เบิ่งมันจักเทื่อ โอ้ย บางคนน่ะ ผ้าไหม สิ้นไหม ปลวกกินพู้นน่ะ บัดยามไปเบิ่งหั้นนะ บ่รู้จักว่ามันไปอักกินอยู่หั้น ปวกกินไม้กินสิ่งกินของนี่ก็ส่ำกันกับมะเร็งกินเฮานั่นแหล้ว ซ้ำสิรู้จักว่าเป็นมะเร็งเพิ่น ห่วย เพิ่นว่าระยะที่ 3 ระยะที่ 4 แล้ว จั่งว่าถามกับหลวงพ่ออยู่ เขาว่าเป็นมะเร็งระยะที่ 3 เพิ่นว่า มะเร็งมันมีจักระยะล่ะหลวงพ่อ มีอยู่ 5 ห่วย ว่า <laughs> มันขอนไปได้ตัวนี้ว่าซั่น แม่นอยู่ <laughs> คือกันกับปวกมันกินผ้ากินแพรตู้เฮาไว้ข้างผนังโน่นนั่นนี่ล่ะ นำวัดก็คือกันนั่นน่ะ ก็ว่าแต่มันดีๆ อยู่ ห้องเบิ่ง บ่ได้จกเอามาใส่ผ้าแพรเก็บไว้ที่ตู้ติดผนัง ประสบการณ์เฮาบ่มีการสร้างเสนาสนะ บ่เห็นติล่ะบาด บัดสิไปรื้อเอาของมาใส่ โอ้ย มีแต่ผ้าไตรดีๆ เก็บไว้ เอาไปบวชพระแหน่ เอาไว้ใช้ยามพระ ผ้าเฮาทุรนภาพแหน่ ไปกลับไว้ ปวกใส่ก่อนเบิดนะ เป็นจั่งซั้นใด เฮาต้องระมัดระวัง ของอยู่เฮือนอยู่ซานเฮา ถ้าเฮามีพื้นฐานในการทำความสะอาด เดือนละเทื่อ ย้ายมันเบิ่งพอได้ปัดห้อง ย้ายมันเบิ่งพอได้ปัดนี่ ถ้าเฮือนซานเฮามีตู้กั้นเนาะ เฮือนโบราณเฮา บ่ได้มีกั้นห้องนั้นห้องนี้ดอก เอาตู้กั้นเอา หม้องนั้นพ่อนอน หม้องนี้ลูกนอนนะ ถ้าเฮาอยากเปลี่ยนโลเคชั่นใหม่ เฮาก็จัดใหม่ติล่ะ อยู่ทรงเก่ามันเซ็งเว้ย ว่าซั่น ปรับย้ายห้องเจ้าของใหม่ตอนตัว <laughs> เป็นจั่งซั้นเด้ ย้ายตู้ใหม่ จัดใหม่ มันใหม่มันก็ต่างตา เห็นบ่ เฮาเข้าไปร้านค้าหยังเขา ร้านวัสดุใหญ่ๆ คือกัน โดนๆ ไปทีหนึ่งคือจั่ง โอ้ย เขาเปลี่ยนแปลงใหม่บ่นี่ บ่แม่นเปลี่ยนก็แต่เขาจัดรูปลักษณ์ใหม่ ชั้นวางของ วางวัสดุในร้านเขาก็จัดแบบใหม่ มันก็คือจั่งเป็นของใหม่บาด คนก็ตื่นตาตัวบาด การกระทำเฮาคือกันแหล้ว คู่มื้อนี้ เขาวัดนี่ก็มาเปลี่ยนเอาใหม่นะ วัดจิตวัดใจเจ้าของนั่นนะ เปลี่ยนเอาใหม่ กิริยามารยาท รู้จักหวัดดีกันพุ้นน่ะ ลางเทื่อเฮา เขาหวัดดีเฮา ลางเทื่อบ่รู้จักนบมือตอบเขา สิเฮ็ดก็เก้อๆเขินๆ บ่ถูกบ่น้อ แม่นบ่น้อนะ เขาอุตส่าห์ยกมือ สวัสดีค่ะ ก็ว่า เพิ่นว่า <laughs> นบมือตอบเขาโลด เฮาก็บาด มีผู้ใหม่ผู้หยังมาเว้ากัน ฝึกไว้ หมู่เฮาคือกันดอก มาพ้อกันมื้อเช้านี่ สวัสดีกันโลดก็ได้ ฝึกไว้ ให้มันเป็นหั้นนะ มันก็ดีต่อการพบเห็นตั๊ว มันก็งาม มาเห็นกันยามเช้า มาจากหั้น แม่นมาอยู่นำกันคู่มื้อก็ซ่าง เป็นการรอดตายมาเด้ จะมาเห็นกันยามเช้า อันว่าความตายนี่ แขวนคอทุกบาทย่าง ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจั่งว่ายัง แสดงว่าเฮารอดเป็นรอดตายมา มาวัดเห็นกันแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ฝึกไว้ ฝึกแล้วมันก็มือไม้อ่อน มันก็เป็น มันก็กล้าทำ คนเฮานี่ทำความดีมันจะเก้อๆเขินๆ บ่ขาดความมั่นใจตั๊ว บ่อยากเฮ็ด บ่อยากทำหั้นนะ บ่กล้า คือจั่งเป็นอายๆ มันทำความบ่ดีมันบ่อาย เห็นบ่ ยามโกรธกัน ด่ากัน บ่อาย คุมื้อมันยังด่ากัน มันได้ยินสองคน ได้ยินไปเบิดเอาโลด ด่ากันออกโซเชียลโลด <laughs> โพสต์นำกันโลด <laughs> ไปจั่งซั้นนะ ด่ามันกึกก้องกัมปนาทไปทั่วโลกนะ เราเห็นไปจั่งซั้น จั่งว่าระมัดระวังคือกันกับเราฝึกอยู่นี่ล่ะ ฝึกย้ำ หลวงพ่อก็ย้ำแต่อยู่นี่ล่ะ มันเป็นพื้นฐาน แล้วกิเลสเฮามันบ่ทันเบิด มันก็เวียนกลับมาอยู่เรื่อย อย่างกินข้าวกินของอาหารการกินเฮาซุมื้อนี้คือกันดะ เอาไปแต่พอกิน มื้ออิ่มมาเอาใหม่นะ ฝึกไว้ มาสองคนก็เฮ็ดปกติจั่งซั้น อยู่สามคน มาเป็น 10 คนก็เฮ็ดแบบนั้นนะ ฝึกไว้ ขั้นพื้นฐานของความมีระเบียบ ของการแก้ไขพัฒนา เหมือนกับเฮากวาดบ้าน กวาดยามใดมันก็สะอาดยามนั้น เซากวาดรื้อไปแหน่มันก็สกปรก สกปรกแล้วก็กวาด นี่ผู้มีกิเลส กิเลสบ่ทันเบิดคือกัน แม่นมาปฏิบัติ มันก็เวียนมาอยู่เรื่อย เพราะเวลาเฮ็ดแล้วมันสิแล้วเลย คือเฮากวาดบ้าน มันก็ได้กวาดคู่มื้อคู่เว็นอยู่คือเก่า ฝุ่น ความสกปรก มันก็เวียนเข้ามาอยู่ตลอด จิตใจเฮาคือกัน มันบ่ทันเบิดกิเลส มื้อนี้มันเบิดไป เบาไป มันกลับมาอีกอาจสิรุนแรงกว่าเก่าก็ได้ เพิ่นยังให้มีสติยับยั้งอยู่ตลอดเด้ มันกลับมาก็รู้จัก ป้องกันมันบ่ให้มันเข้ามาได้อีกด้วยสติเบิ่งมันจั่งซั้นแหล้วในทางพระพุทธศาสนา เป็นแบบนั้นได้มันจั่งสิเอาชนะกิเลสมารได้นะ ส่ำกันกับเราทำความสะอาดยังทำอยู่เรื่อยอยู่กับมันอยู่เรื่อยนะ การประพฤติปฏิบัติคือกัน มันเวียนมามันบ่มีอำนาจบ่เข้ามาแทรกซ้อนในจิตเฮานั่นแสดงว่าเฮาสติเฮาสมบูรณ์แล้วล่ะ ปัญญาเฮาสมบูรณ์แล้วล่ะ มันบ่มีอิหยังบ่เป็นธรรมะ เฮามันเบิ่งมันบ่เป็นซื่อ บ่แม่นว่าพระเว้าจั่งสิเป็นธรรมะ ลางเทื่อพระเว้าบ่เป็นธรรมะก็มี เว้าเพื่ออยากเอาสิ่งเอาของเขาเว้าเพื่ออยากได้เอกลาภสารพัดเหตุสารพัดอย่าง สิบริจาคอิหยังคือกันนี่ล่ะญาติโยมฟังอยู่ทางบ้านก็จำไว้ ขนาดพระ เปิดรับบริจาคเงินเข้าวัดก็ดี กองทุนนั่นเกี่ยวกับวัด ผู้มีเงินผู้มีหน้าที่มีความรู้ มีชื่อเสียงโด่งดัง เปิดมูลนิธิเกี่ยวกับวัดกับวาแล้วก็มูลนิธินั่นนี่ เอาไปเอามาก็ยังโกงก็เป็น พระก็โกงเงินบริจาค โยมผู้ว่าเปิดทำบุญก็โกงเงินบริจาค เฮาจะไปมั่นใจจั่งใดบาดผู้เปิดบัญชีเจ้าของ ว่าใจบุญจั่งซั้นจั่งซี้มูลนิธินั่นมูลนิธินี่ขึ้นมา สิว่าจั่งใดมันก็ยังแต่พระมันก็ยังโกงศรัทธาญาติโยม ผู้นุ่งลายห่มลายอยู่นุ่งผ้านุ่งแพรอยู่กับลูกกับเมียกินเหล้าเมายาอยู่ เที่ยวสนุกสนานอยู่ วันดีคืนดีมาเปิดให้คนโอนเงินบริจาคได้ก็ว่าซอยนั่นได้ก็ว่าซอยนี่ เฮาสิมั่นใจได้จั่งใดว่าเงินเหล่านั้นมันสิ ไปถึงจุดหมายเป้าหมายอย่างเขาโฆษณาประชาสัมพันธ์บอกเฮาเนาะจั่งระวังดีๆพระเจ้าพระสงฆ์ผู้คนทั้งหลายหากินนำงัวนำควาย ไถ่ชีวิตโคกระบือเพิ่นนะ จักผู้ใดพาเฮ็ดนั่นนะพยายามไปศึกษาไปรื้อค้นอยู่ นำ ตำราพระไตรปิฎก พุทธประวัติก็บ่เห็นพระพุทธเจ้าเพิ่นพาเศรษฐีกดุมพีทั้งหลาย ไถ่โคกระบือไถ่ปลาหน้าเขียงจักเทื่อ พระในเมืองไทยนี่ โอ้ เฮ็ดไปนะ ว่าแต่เพิ่นมีบารมี มีลูกศิษย์ลูกหาหลายๆ ครบรอบวันเกิด เพิ่นว่าไถ่ชีวิตโคกระบือ เพิ่นว่า เอาแล้ว ญาติโยมใจเป็นเพิ่นได้บุญหลาย มันได้ไถ่ชีวิตโคกระบือว่า ผู้เจ้าของงัวเจ้าของควายเพิ่นติละ โอ้ย จะแม่นดีใจ ขายง่ายโพดโล ขายให้พระ ส่ำที่ดินติดทางดำกับที่ดินติดวัดนี่ล่ะ เขาบ่ได้ไปสนใจเด้ ที่ดินติดทางดำ เจ้าของที่ดินก็ได้ สนใจที่ดินติดวัดเพิ่นดอก ราคาแพงเกินเหตุ เดดดีดขึ้นว่าซั่นดอกบาด เพิ่นว่าลิโตนเขา เพิ่นว่าพระก็ได้ เมตตา บางเทื่อมันก็เกินขอบเกินเขตคือกันเด้ นี่แหละ เฮาก็พิจารณาเบิ่ง แต่ว่าคนคุมื้อมันก็หากินไปทั่ว เห็นบ่ เห็นในเฟซในหยัง พระตายลางเทื่อเขาทำพิธีประชุมเพลิงเผาไปแล้วก็มี ก็ยังเอามาโฆษณาอยู่พระแล้วนะ พระศพพระไร้ญาติ เพิ่นว่า รับบริจาค เดี๋ยวนี้ตัวหายไปแน่ ทั้งวัดมีเงินอยู่ 500 บาท น้ำสักขวดก็ไม่มี บริจาคช่วยซื้อน้ำดื่มถวายพระ มีอานิสงส์มากมาย เพิ่นว่า แพ็คละ 49 บาท เพิ่นว่า หาไปทั่วทีปทั่วแดนได้สิว่าจั่งใด มันพอได้กิน จักแม่นสุจริตหรือทุจริตก็บ่จักแล้ว เฮาก็บ่ฮู้จัก ก็ลงหมายเลขบัญชีไว้ พันบ่แม่นบัญชีวัด บาดพันบัญชีคน บาดนี้ <laughs> มีแต่แนวสิเอานำเขาเนาะ มีแต่แนวหา มันบ่จักพอได้คน ถ้ากิเลสมันมีอยู่จั่งซั้น มันบ่จักยับยั้งไว้ จั่งว่าจะเฮ็ดเถาะแนวพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าพาเฮ็ดนั่น ภาวนาไป เทศน์ไป ผู้ก็มีจิตใจใสศรัทธามาวัดก็ เอ้า ผู้บริจาคก็บริจาคไป ผู้บ่บริจาคก็บ่เป็นหยัง บิณฑบาตได้กินข้าว พอได้มีกำลังได้ประพฤติปฏิบัติ รักษาพรหมจรรย์ ดำรงไว้ถึงสิกขาบท ธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้า มองอันใดมองมันสิเจริญให้กับชีวิตจิตใจเจ้าของ ญาติโยมเฮาก็คือกัน อย่าสิมีแต่ศรัทธา ให้มันประกอบด้วยปัญญานำศรัทธานั่น แต่มีศรัทธาซื่อๆแล้ว โอ้ย ระวังดีๆ มันเข้าใกล้บ่ได้เด้ พระสงฆ์องค์เณรคู่มื้อนี้ก็ดีคือกันนั่นนะ เห็นบ่ จั่งว่าพิจารณาเบิ่ง บ่ทันเป็นพระเนาะ ลูกชาวบ้านมาบวช บ่ทันได้เป็นพระเด้ บ่ได้ออกมาจากผู้เบิดกิเลสเด้ เพราะว่าหน่วยงานใดคือกันล่ะ หน่วยงานรัฐคือกันนั่นล่ะ บ่ว่าตำรวจทหาร มันก็มีทั้งคนโกงบ่โกงคือกันนั่นล่ะ เห็นบ่ เวลาถืกคดีจับยาบ้า คดีเกี่ยวกับเว็บพนัน คดีเกี่ยวกับส่วยส่งนั่นนี่ ก็มีแต่เจ้าหน้าที่ มีแต่ตำรวจอยู่เบื้องหลังจับตำรวจอยู่เรื่อย เกี่ยวกับยาเสพติดนี่ก็ได้ จับได้เทื่อละเป็นแสนเป็นล้านเม็ด ก็ว่ายศพุ้น นายพันนายร้อยพุ้นนะ นั่น เฮาพิจารณาเบิ่ง เฮาสิเชื่ออิหยังได้ พระเจ้าพระสงฆ์บวชเข้ามาแล้ว ถ้าบ่เฮ็ดนำธรรมวินัย ก็ส่ำมหาโจรคอยปล้นศรัทธาญาติโยมเขา ตำรวจคือกัน ถ้าบ่เฮ็ดนำตัวบทกฎหมาย ก็ส่ำโจรในเครื่องแบบ คอยปล้นศรัทธาประชาชนอยู่ตลอดคือกันนั่นนะ จึงมาเบิ่งดีๆนะ ของมวลหมู่นี้นะ เฮาพิจารณาเบิ่ง เห็นมันใจเจ้าของนั่นคักๆ อ้าว เว้าให้ฟังไปซั่นละ